to the ones that we got cheers to the wish you were here, but you oh not because we no. just been back all the memory of everything we've been through <laughs> <Yeah>. <laughs> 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 กินไม่ได้หรอกกินไม่ได้อ่ากินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินไ่ได้ปนนะปนเน่เ้ชิงคน้องกินกีตาร์แล้วค่ะมีปนนะมีปนน มีฝุ่นดยวมีฝุ่นครับบายมีโควิ <COVID S 2> ค <น S 1> ดคุณผู้ชมคะมีโควิดนะคะมีโควิดช่วงนี้มีโควิดนะคะอไม่ได้ค่ะต้องพ่อแม่ไปอย่างเวเค่ะไม่ใช่หนูไหนูไปไปพ่อแม่ไปไหนครับ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ไปโรงพยาบาลไปทำไมครับเพราะว่าโดนหมาฉันนัดรถล้ผพาไปก็เลยพาไปหารถล้มบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวพ่อหนูตอนนี้โดนหมาตัดหน่า ขรถมอเตอร์ไซค์ก็ขับรถมาชนหมาก็เลยล้มตอนนี้แม่พาพ่อไปหาหนอที่โรงพยาบาลที่ไหนครับโรงาบัย <ś c oughs> สามชายัย <ś c oughs> หนอที่บราเซียบอก่านผู้ชมแล้ว,ลวน้องอาจารย์บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ <ś c oughs> พูดไม่ได้บอกท่านผู้ชมด้วยว่าน้องยังพูดไม่ได้ครับน้องยังพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่ค่ะครับจะลืมจะลืมตัดกระไคให้ด้วยนะครับจะลืมตัดกระไคแล้วค่ะพูดไม่ได้ไปไปไปแล้วนะไปไปแล้วลืมลืมไปไปแล้วท่านประธานไปไปแล้ว